ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้ อาจจะเป็นสามนอยมัดรวมก่อนเนาะค่ะ สามนอยมัดรวม มื้อนี้วันที่ 12 แล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ อีกบ่กี่มื้อกะรัฐบาลไทยกะออกแล้วเนาะค่ะ แวบเดียวเนาะค่ะพี่น้อง จากต้นงวดมาฮอดมื้อนี้บ่โดน แป๊บเดียวหนึ่งเนาะค่ะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเลย ไวพอสมควรเลยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อากาศร้อนเนาะค่ะ ร้อนแดดจ้าเลยค่ะ แดดจ้า เอา ว่ากันไปพี่น้อง สู้เด้อค่ะ ทางพี้บ่เป็นตาได้เกี่ยวจักเม็ดดอกค่ะ ข้าว ค่ะ สำหรับลาวพัฒนามื้อคืนนี้ แอดพักสูตรไว้เนาะค่ะ พักสูตรลาวพัฒนาไว้มื้อคืนนี้ เพราะว่าของเฮาหลุดไปสองมื้อติดเนาะค่ะ ติดหลุดไป 2 วันติด กะแนวทางมันกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ หลังจากที่ชุดเต็มของเฮาเคยเข้าสี่มื้อติดเนาะพี่น้อง FC พี่น้องที่ติดตามก็จะเห็นผลงานอยู่เนาะค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดเนาะค่ะ เข้าเฮาก็ว่าเข้า หลุดก็ว่าหลุดเนาะ มี FC ทักมาขอหลายคนเมื่อคืนเนาะ แอดก็บอกว่าขอพักสูตรก่อน ล้างสูตร เพราะว่าสูตรที่มีหลุดเบิดเลยพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้แอดก็แกะสูตร แกะสูตรใหม่หลายเป็น 10 20 สูตรเนาะค่ะ เพิ่งจะแล้ว แต่คำว่าแกะ คือแกะย้อนหลังเบิ่ง แอดบ่เอาสูตรย้อนหลังลง เพราะว่าแอดเคยเว้ากับพี่น้องอยู่แล้วว่าแอดจะบ่เอาสูตรย้อนหลังมาลง แต่ของวันจันทร์นี่จะลงเป็นมื้อแรก คือเอาลงจริง รอผลจริงเนาะค่ะ แต่สูตรย้อนหลังเห็นมันเดินเนาะค่ะ เห็นมันเดิน มันจะเดินข้างหน้านี่มันยากพี่น้อง สูตรย้อนหลังนี่เดินดีหมด เพราะว่าเฮาบังคับตัวเลขใส่ค่าคงที่ได้เนาะค่ะ คือบังคับให้มันเข้าได้ แต่เดินไปในของปัจจุบัน ของอนาคตเนาะ เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะ ของมื้ออื่น มื้ออื่นก็คืออนาคตเนาะ มื้อนี้คือปัจจุบัน มื้อวานคืออดีต ย้อนหลังเข้าหมดเนาะค่ะ เข้าหมดเลยพี่น้อง เข้าดีเดินดีคัก แต่เป็นหยังแอดคือจั่งต้องแกะเอาสูตรย้อนหลัง แกะเบิ่งย้อนหลัง แต่เอาลงจริงๆ ก็คือมื้อแรกของวันจันทร์นี่ รอผลจริง ว่าจะเดินต่อบ่ ปกติเฮาจะแกะสูตรเทียบไว้ยาวๆเลยเนาะค่ะ เข้าไปเบิ่งเล่มเมื่อวานนี่ปรากฏว่าสูตรหลุดหมดเลยพี่น้อง หลุดคือเอาออกเท่านั้นเนาะค่ะ หลุดคือเอาออก แกะใหม่เดินหน้าใหม่เนาะค่ะ แต่จะเป็นสูตรใหม่ที่จะเอาลงมื้อแรกหมดเลยเนาะค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งสถิติไปนำกันซะก่อน มันสิเดินบ่นะคะ สิเดินบ่เดินกะขึ้นอยู่กับวาสนาของแอดนำเนาะค่ะพี่น้อง แอดเอาความจริงลงเว้ากับสู่พี่น้องอยู่แล้วนะคะ ว่าสูตรนี้สูตรเดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ แอดเคยเว้ากับพี่กับน้องแล้วว่าแอดจะบ่เอาสูตรย้อนหลังมานำเสนอเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็เรียนแจ้งพี่น้องไปแล้วตามความเป็นจริงจังซี่ แต่งวดแรกก็คืองวดวันจันทร์นี่ สถิติวันแรกแอดก็จะเอาลง มันมีหลัก 10 หลักหน่วยล่าง หลัก 10 หลักหน่วยบนเนาะค่ะ มันเหนื่อยกับการแกะสูตรพี่น้อง เพราะว่าสูตรมันหลุดง่ายเนาะค่ะ มื้อหนึ่งแอดเข้าไปเบิ่งช่องของอาจารย์ใหญ่เพิ่นเนาะ เห็นเพิ่นบอกว่าไม่อยากจะลงเลย เพราะว่ามันหลุดง่าย เห็นเพิ่นโพสต์เนาะ ลาวพัฒนามันหลุดง่าย บ่อยากจะลงเลยประมาณนี้ หลุดง่ายอีหลีพี่น้องค่ะ สูตรกะแกะค่อนข้างยาก วกวนจักหน่อยหนึ่งก็คือลาวพัฒนา แล้วก็หลุดง่ายอีกพร้อมเนาะค่ะ สมพอแอดบ่อยากลงวิธีทำมันล่ะ เพราะว่ามันเฮ็ดให้เฮา คือมันจะใช้เวลาไหมค่ะพี่น้อง มันจะใช้เวลา แล้วถ้าสูตรมันเดินดี มันใช้เวลาเท่าใดแอดก็บ่ได้เสียดายเลย บ่ยากพร้อมเนาะค่ะ สูตรมันบ่ได้เดินปานนั้น ก็เลยเอาลงให้เบิ่ง หลุดก็หลุด ก็เดินก็เดิน เอาความจริงวัดกันไปเลยเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นวันจันทร์นี่แหละค่ะ แอดจะเอาลงสถิติของงวดแรกวันแรกจังซี่เนาะ ส่วนที่แอดเฮ็ดเบิ่งย้อนหลังที่มันถืกดีๆ คือแอดจะบ่เอาลงให้เบิ่งนำ เพราะว่ามันเป็นสูตรย้อนหลัง คือเอาความจริงลงต่อกันเลยเนาะพี่น้องค่ะ เอาสำหรับอันนี้ไปเบิ่งคำเตือนลงแนวทางของเฮาเลยเนาะค่ะ ต้องขออนุญาตบาดคำพี่น้องว่าเว้าโดนเว้าหลาย ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านมีผู้ว่าดอกค่ะพี่น้อง แต่แอดขอชี้แจงเนาะ เวลาต้องได้ 8 นาทีขึ้นอยู่แล้วเนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนเลยค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกเนาะค่ะ เมื่อวานนี้น้องตาลง 7 กับ 4 เนาะค่ะ 7 กับ 4 7 กับมา 4 บ่มาเนาะค่ะ หน่วยแรกมาที่ 6 หน่วยพิเศษเนาะ 68599 บ่มี มีแต่ 48 ไปรอบปกติเนาะค่ะ 53682 บ่มี 7 บ่มี 4 ไปรอบ VIP 57073 ของน้องตาไปได้ 73 วี เทื่อเดียวพี่น้องเนาะค่ะ เทื่อเดียว แต่ว่า 7 มาสองเทื่ออยู่รอบวีบนล่างอยู่เนาะค่ะ วีบนล่างมาที่เลข 7 เนาะค่ะ ไปเบิ่งของแอดเมื่อวานวางเลขติดบนล่างไว้ที่ 062 หน่วยแรกออก 68599 บ่มีเนาะค่ะ 68599 ไปหน่วยปกติ 53682 มาเทิง 6 เทิง 2 บัดนี้พี่น้อง 6 มา 2 มาเนาะค่ะ ไป VIP 57073 0 มาเนาะค่ะ สำหรับของแอดเมื่อวานวางเด่นอยู่ที่ 0 กับ 6 เนาะค่ะ น้อยแรกไปหลักร้อยบ่เอา รอบปกติ 5 3 6 8 2 6 มา 36 เข้าบ่มี มีแต่ 64 เนาะค่ะ 82 กับบ่มี ไป VIP 57073 0 มาเนาะค่ะ บ่จับคู่บ่ได้ 6 มาเทื่อหนึ่ง 0 มาเทื่อหนึ่งพี่น้องเมื่อวานเนาะค่ะ 0 6 2 เนาะค่ะ สูตรมันชนกัน ถ้าสูตรชนกันมันจะเดินแบบนี้พี่น้องเนาะค่ะ บ่ค่อยหลุด ถ้าสูตรชนกันเนาะค่ะบ่ค่อยหลุดพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งแนวทางของมือนี้กันเลยเนาะค่ะ วันนี้เลขติดบนล่างได้อะไรเนาะค่ะ อาสาแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าแอดก็เลี้ยงร้านหน่อยไปน้ำเนาะค่ะ เลี้ยงร้านหน่อยไปน้ำติดบนล่าง เด่นที่ 062 วิ่งรูด 5 กับ 9 จับคู่ 50 58 90 98 3 ตัวหางเดียวคือ 954 เนาะค่ะ ของแอดเด้อค่ะ ส่วนของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้า วางเด่นที่ 0 กับ 1 เนาะค่ะ จับคู่ 02 06 04 12 16 14 3 ตัวหางเดียวคือ 701 จะมาบ่พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะยกให้แคปเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางสามนอยมัดรวมวันนี้เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เอาบางท่านบอกว่าแอดโฆษณาเง่าเหลือเกินเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องสำหรับน้ำใจที่พี่น้องเสียสละเวลาพี่ซอยแอดพยายามดึงแอดเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ย่างมาหอดมือนี้ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องเนาะค่ะ เส้นทางยังอีกยาวไกลพี่น้องถามว่าหอดไสไปบอค่ะ ก็ยังหวังเพิงผ้าพี่น้องคือเก่าเพราะฉะนั้นกราบขอบบุญขอบคุณงามๆเด้อพี่น้อง ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยไปไสมาไสเนาะค่ะ กับน้ำใจของพี่น้องที่มีให้ช่องเฮาให้แอดเนาะค่ะ แอดก็จะได้หาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ตอนน้อง ส่วนงวดใดเอาให้แล้วมันบ่เด็ดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ